นะคะทุกคน อ่ะพี่ไม่ที่ข่าว
ค่ะ
เดินทางมายาวไกลบ้างวันนี้ฉากสุดท้ายของซีรีส์เรื่องนี้แล้วเป็นไงบ้างเราของความรู้สึก
เออ
โอ้กว่าจะมาถึง
ยากมากใช่ก็รู้สึกโล่งอกละกันใช้คำนี้ละกันเพราะว่าเราก็ทำเต็มที่ทุกคิวเพราะว่า
ใช่ค่ะ อือหือ
ทุกซีนไม่มีอะไรไม่มีอันไหนง่ายเลยค่ะ
ง่ายเลย
จริง
ใช่ยากทุกซีนเลย
ถึงวันนี้ว่าจะง่ายแล้วแต่ก็
ก็ยากอยู่ดี
ยังง่ายอยู่
ยังยากอยู่ดีค่ะใช่
ตลอดระยะเวลาในการทำงานของเราสองคนมันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองมากน้อยขนาดไหนเพื่อมาเป็นสวมบทบาทนี้
ของฟรีนอะเปลี่ยนเยอะรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนเยอะมากเพราะว่าคุณปิ่นเขาจะ
อืม
มีความเรียบร้อยค่ะแบบอ่อนอ่อนช้อยมากแบบอ่อนหวานอ่อนโยนแบบเหมือนผ้าที่พับไว้อะแต่น้องฟีนอะไม่ใช่เลยก็เลยรู้สึกว่าแบบพอเล่นเป็นเขาเราก็รู้สึกไม่ได้เป็นตัวเองเลยขนาดนั้นก็เลยต้องเปลี่ยนแรกๆก็จะเกรงๆนิดนึงรู้สึกว่าแบบ เออทำอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่แบบช้าจังทำอะไรประมาณนั้นแต่ว่าพอแบบได้อยู่กับเขาไปเรื่อยๆจนถึงวันนี้คิวสุดท้ายก็รู้สึกว่า ก็
ทำได้แล้ว
ทำได้แล้วใช่ค่ะรู้สึกว่าไม่ได้ขัดใจกับเขาใช่
เหมือนเรานิ่งตามเขาไปแล้วว่า
เย็นขึ้นคิดว่าใช่ค่ะแบบ
เย็น
เรียบร้อย
หรอ
หรอ
<laughs> ทำไม
อ่ะเมื่อกี้แล้วลูก
ของเบกกี้นี่ว่ามีความคล้ายอนินเยอะ
เหมือนเลย
มากๆจริงๆก็คือเบกกี้เลยแหละแต่
อืม
เออ
ว่าที่ยากที่ทุกคนน่าจะรู้ก็คือภาษา
ภาษา
คิวแรกๆอ่ะคิว1 ถึง 10อ่ะภาษาไม่เข้าปากหนูเลยแล้วหนูเครียดหนูเครียดมากว่าทำยังไงดีทำยังไงดีให้ว่าการถ่ายทำให้มัน
เข้าปาก
flow กว่านี้เพราะว่าแบบหนูกลัวทุกคนเสียเวลาทุกอย่างไปหมดเลยหนูกดดันตัวเองมากๆหนูก็เลยแบบว่าโอเค เรามาทำการบ้านเพิ่มดีกว่า ก็คอยปรึกษาพี่ๆทุกคนว่าทำยังไงดีก็ต้องเริ่มจากแบ่งวรร
แบ่งว่า
คการพูดใช่ค่ะแล้วก็ ค่อยๆคิดว่าค่อยๆดีขึ้นค่ะยิ่งถ่ายเยอะขึ้นก็ค่อยๆดีขึ้น
นั่นแสดงว่าเราต้องใช้เวลากับบทมากกว่าเรื่องอื่นพิเศษ
มากค่ะ
มาทุกคนทุกคนค่ะแบบ
everyone ใช่ค่ะ
คุณอาคุณแม่ทุกคนแบบเสด็จเนาะทุกคน
ทุกคนพูดเลยว่าแบบยากมาก
ยากมากภาษายากมากจริงๆค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงในตัวเองที่เห็นได้ชัดหลังจากที่แบบว่าเป็นตัวละครสองตัวนี้แล้ว
The same เลยนะ
เบคพูดชัดขึ้น
เหรอคะ
ใช่
จริงเหรอ
เออ
อ๋อ
แบบคนอื่นอ่ะจะเห็นชัดมากกว่าตัวเอง
อืม
มีอะไรเปลี่ยนปะ
นิ่งขึ้นเหรอ
ขึ้นนะ
หรออ๋อเออ
นิ่งขึ้นนิ่งขึ้น
อาจจะใช่เพราะปกติยิกเหรอ
Yeah แต่ก็ยังติดเล่นนะ
โอเค
เออแต่ก็เออไม่พี่นิ่งขึ้นแหละ
อืมประมาณนี้ใช่
อ๋อใช่
ทุกคนคาดหวังว่าอยากจะ สิ่งที่จะได้เห็นในปิ่นภักดิ์จะมีอะไรบ้าง
เยอะมาก
เยอะเยอะมากค่ะทั้ง วัฒนธรรมเนาะภาษาเสื้อผ้า
ขนม
ขนมอาหาร
ดีที่สุดเลยนะพูดถึงขนม
แล้วก็ <laughs> แล้วก็สภาพแวดล้อม
<laughs> อะไร ใช่
แบบตัวบ้านแล้วก็
location
location ใช่ค่ะ location ก็ภาพสวยมากสีสวยด้วยค่ะ
แทบจะรวมทุกสิ่งอย่างของวัฒนธรรมไทยเข้าไปในเรื่องนี้แล้วนะ
ใช
ใช่ค่ะมีทุกอย่างเลยเป็นงาน
่
art ดีๆงานหนึ่งเลยค่ะ
แสดงว่าเราระหว่างถ่ายทำเราก็เสพงานพวกนี้ไปด้วยเหมือนได้
ใช่ใช่ค่ะพอเวลาเราเป็นตัวละครอ่ะเราได้เห็นทุกอย่างเหมือนกันกับที่คนดูได้เห็นเลยเพราะว่าเหมือนเราเหมือนพี่ฟิวอะเขาจะชอบพูดว่าลองคิดว่าเราเป็นคนดูเราจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเวลาที่เล่นเวลาที่สัมผัสจริงๆเวลาที่ได้ใช้จริงๆใช่
อืม
มันมีทั้งเรื่องของเสื้อผ้า แล้วก็อาหาร
ค่ะ
อืม
อันไหนยากสุดของอันสองอันนี้สำหรับเรา
เสื้อผ้ากับอาหารเหรอคะ
อินกับอะไร
อุ้ยยาก
เออ
ยาก
อินกับอะไรมากที่สุดก็ได้
อินกับอะไรมากที่สุด
อาหารนะ
อาหาร <laughs> อาหารค่ะ
เราต้องลงมือทำเองไหมอาหารยังไง
อาหารอ่ะคุณปิ่นอ่ะเขาจะทำเองใช่เพ่ราะว่าเขาเป็นแม่สีเรือนมากเขาจะอยู่กับครัวอยู่ครัวกับคุณอาตลอดใช่แล้วก็
เออคุณปิ่นจะทำใช
พอเวลาได้กินมันเหมือนเราไม่เคยกินสิ่งนี้มาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอได้ลองทำก็โอ้ยากมากใช่แล้วก็
อืม ทุกอย่างใหม่หมด
ทุกอย่างใหม่หมดค่ะ
แสดงว่า skill การทำอาหารเพิ่มขึ้นเลยของพี่ฟิล์ม
หูเยอะเยอะแน่นอน
เยอะเยอะมาก
อ่า
บางอันแบบช่อม่วงปั้นสิบ
อ่า
อ่ะ
อะไรเงี้ย
แต่ช่อม่วงง่ายนี่สำหรับพี่ฟี
เออ
อูจีบ
นที่พี่ฟีนบอก
ก็ไม่ง่ายแต่ก็ทำได้ <laughs> ต้องใช้เวลานิดนึงใช่ค่ะ
แล้วเราอยากว่าไปกินเหรอเราสายกินเหรอไปกินฝีมือเขาหรือยังไงเออ
ใช่เราจะคอยแบบว่าคุณปิ่นคะอยากรับประทานอันนี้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 แล้วคุณปิ่นก็จะคอยทำให
กิน ใช้่
อย่างนี้เราต้องคอยควบคุมน้ำหนักไหม
มา
เรา
enjoy eating
<laughs> เราไม่ได้อ้วนเรากินแซ่บ
กินแซ่บ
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 ในเรื่องของเสื้อผ้า costume นี่ก็บอกว่าสอดแทรกความเสื้อ้
โอ
ความเป็นไทยไปเยอะเหมือนกัน
อ๋อเมื่อวานที่
ใส่
น้องใส่
เมื่อ วานใส่ผ้าขาวม้า
ชื่อว่าอะไรนะผ้า
อ๋อ
ผ้าขาวม้า
ขาวม้า
อ่า
มีชุดหม้อห้อมมีผ้าขาวม้ามีชุดไทยด้วยมี
อือหือ
ชุด รำ รำอะ
รัม
รำ
รำชุดรำชุดรำ
รัม รัม
ชุดรำรำโอ้ยอะไรวะ
รอเรือ
มีชุดรำด้วยทั้งภาคเหนือด้วยค่ะใช่
อือหือ
มี location ของภาคเหนือ
สวยมากสวยมากค่ะ
สถานที่ถ่ายทำถึง location ก็บอกที่สวยๆทั้งนั้นเลยที่แบบว่าที่ไป
ใช
ใช่
ถ่ายทำ
่
ค่ะ
กัน เออจริงๆเราสมบัติสมบุกสมบันขนาดนี้ความรู้สึกแบบเหนื่อยไหมท้อมาไหมระหว่างการทำงานถ่ายทำเนี่ย
ก็ทุกวันแหละค่ะ <laughs> ก็อย่างที่บอกว่ามันยากมากมันยากด้วยภาษาแล้วก็บทหลายๆอย่างทั้งเรื่องก็ไม่มีซีนไหนง่ายเลยจริง
อืม
ไม่คิดว่าจะมาถึงวันที่ปิดกล้อง
ๆใช่เพราะว่า คิวแรกๆอะเราคุยกันว่าแบบเราจะถึงคิวที่50ยังไงนะ
เออ
เราจะไปต่อยังไงนะเพราะว่าแบบแต่ละวันอะแต่ละซีนมันแบบกว่าจะผ่านไปได้อะกว่าพวกหนูจะแบบทำให้มันผ่านไปได้แต่ละซีนอะมันยากมาก
เออ อืม แล้วแรกๆอะเบรกจะแตกตลอดเลยแบบว่าถ่ายไม่ครบในหนึ่งวัน
เออใช่
แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
มันมีซีนยากสุดที่พอจะพอ spoil ให้ฟังได้ไหมว่าเป็นซีนเป็นเรื่องซีนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
เอ่ออะไรอะเอาไหนดี
ซีนทำอาหารเหรอ
อืม
ไม่ยาก
ซีน
ซีนอารมณ์จะยากไหม
โอ้จริงๆจริงๆมันก็คือซีนที่ยากแต่ว่าพอเราผ่านมาแล้วมันกลายเป็นว่าเออเราก็
อ๋อ
เราทำได้แล้วเราข้ามเราก้าวข้ามมาแล้ว
ทำได้ใช่ค่ะ ซีนอารมณ์เหรอสำหรับหนูอ่ะมันอารมณ์ทุกซีนเลยอ่ะเพราะเขาเป็น
อืม
drama queen มากแบบคุณปิ่นอ่ะใช่ก็เดี๋ยวถ้าซีรีส์
เอ้า
on ก็จะได้เห็นว่าแบบ
น้ำตาหมดตัว
แค่ไหนอะค่ะ
เรากลัวแบบว่าจะเข้าถึงคนยากนะด้วยภาษาด้วยแบบอะไรหลายๆอย่างด้วย
ใช่ อืม หนูว่าไม่ยากค่ะเข้าใจง่ายปิ่นภักดิ์เข้าใจง่ายเป็นความรักแบบน่ารักมากสำหรับ
storyline น่ารัก
น่ารักมากใช่ค่ะ
ยืนยันว่าเรื่องมันย่อยง่ายแน่นอนดูไม่ยากแน่นอน
ง่าย ง่ายมากค่ะ
แสดงว่า
หนังรักหนังรัก
หนังนะ
มันไม่ได้ดราม่าจ๋าเลยใช่ไหม
โอ้เออ
ว้า
โอ้โห
ย
ดราม่าก็มีค่ะแล้วก็หนักหนักด้วย
เออ
ใช่
ค่ะ
มันเป็นการไล่ไล่
อุ๊ย แสดงว่าเป็นละครดราม่า
ไล่เลเวลมากกว่าว่ามัน
ได้เลเวลไปเรื่อย
ใช
เป็นไล่เลเว่ลแบบเราจะมีหลายๆ look ในซีรีส์ตั้งแต่แบบเด็กๆน้อง
จนกระทั่งทำงาน
ใช่จนกระทั่งจบเรื่องก็ เป็นแต่ละลุค
งั้นแสดงว่าซีนกุ๊กกิ๊กก็ไม่เบาก็น่าจะกุ๊กกิ๊กแบบกุ๊กกิ๊ก
ๆเออ
กุ๊กกิ๊ก
เอ้ย
กุ๊กกิ๊กค่ะ
โอเค
กุ๊กกิ๊กไม่เบา เยอะเลย
ตามภาษาคนรักกันของอันนี้กับ่ปิ่นใช
ใช
อืม่ แต่เดี๋ยวแต่เรื่องนี้มันรักแบบมีชาติตระกูลนะเรื่องแบบว่าเรื่องของในวังอะไรอย่างเงี้ยมันแตกต่างจากเรื่องโน้นมากน้อยขนาดไหนเรื่องก่อนหน้า
อ่า
นี่เขาก็มีชาติตระกูล
นี้ เออ
เรื่องนี้มันมีความแบบ ราชาศัพท์ความตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์อะไรเงี้ยเยอะแล้วก็พอมันเป็นพีเรียดอ่ะมันจะมีความ
เออ
หัวโบราณนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแบบเออประมาณนั้นเนาะ
เออ เออ
แต่ว่าอันนินน่ะ จะคิดไม่เหมือนใครเลยเพราะเขาไปเรียนนอกมา
เออ
ใช
ใช่แล้วก็จะเอามาแทรกใส่คุณปิ่นเยอะอยู่
่
งั้นแสดงว่าซีน NC ก็มีความละเมียดละไมพอสมควร
มากค่ะละเมียดสุด
<laughs> ละเมียดละไม
แปลสิแปลสิแปลฟังสิละเมียดละไม
ความละมุนมันเป็น
ๆละเมียดละไม
ความละมุน
ยังไง
ละมุนเหรอ
เออ
เออ
คะละมุนละมุน
ใช่เออแบบละเอียดอะไรประมาณนั้น
ละเอียดเออ
อ๋อละมุน
เออ
เรา
ละมุนค่ะ
เคยอยากแบบว่าเอาชุดที่เราใส่เข้าแสดงไปแบบเดินเล่นใส่ชุดไปช้อปปิ้งอะไรแบบนี้
ชุดนี้ก็ได้นะ
ได้นะ
ชุดนี้เดี๋ยวหนูไปใส่ไปช้อปปิ้ง
เออที่นี่ก็ได้อยู่นะ
คนขายให้ตั้งแต่หน้าห้างนะคะ
ต้องไปไหนคะ
ถ้าเบกกี้ใส่ชุดนี้ไปนะ เอออ่ะพอเรื่องนี้มาแบบเจอกันอีกครั้งอ่ะ
อืม
ค่ะ
เรารู้สึกว่าแบบการทำงานร่วมกันมันเป็นยังไงบ้าง
โลก
เออมัน flow ขึ้นในด้านไหนบ้าง
เหมือนเดิมนะ
อืม
สำหรับนกสำหรับปินเหมือนเดิมก็ ทำงานกันเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีอะไร มีอะไรยากภาษายากอย่างเดียว
ภาษาอย่างเดียวเลยแต่ว่า
ถ้าแยกอย่างเงี้ย
ต่างคนต่างเข้าใจว่าเออมันก็ยากจริงๆอะ
ใช่
แต่ว่าการทำงานของเราในการที่แบบรับส่งกันอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายกว่าเรื่องโน้นไหมมันดีมันรู้สึกว่าเอ้ยโอเคมันง่ายกว่าในการที่แบบเราส่งไปแล้วเขารับมาแล้วก็โต้กลับได้อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ยากกว่า
ยากกว่าใช่ไหม
ไหมรู้สึกว่าเรื่องฟีรู้สึกว่าเรื่องนี้ยากกว่าเพราะว่าด้วยบทด้วยอะไร
ภาษามาอันนี้ด้วยที่ต้องมาคิดอีกทีนึง
ภาษา ใช่
ต้องมาแต่เราต้องแปลความ
มันไม่สามารถเปลี่ยนบทได้เลยอะค่ะแบบ
อืมอืม
มันไม่สามารถจำแค่ความเข้าใจได้อะมันต้องจำบททั้งหมดแบบ
อืม เขียนยังไงก็อาจจะในบางครั้งที่เราอาจจะแบบตัดคำนี้คำนั้นได้แต่ว่าน้อยมากๆค่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าอิมพรไว้ไม่มีเลยสำหรับเรื่องนี้
ไม่ ยากยากมากค่ะอิมพอไว้ไม่ได้เลยเพราะว่าพออิมพอไว้ปุ๊บคำปัจจุบันพูดออกมา
ยากยาก ผิด <laughs> ผิดละผิดละค่ะ
ไม่ได้
ใช่ใช่ค่ะ
มีคำหรือประโยคไหนที่เรารู้สึกว่าเราทำความเข้าใจกับคำคำนี้ยากจังมันคืออะไรอะไรมีไหมคะ
เข้าปากสักทีอะไรเงี้ย
เอาจริงๆก็เยอะนะ แต่ว่า
ที่เรายังพอนึกได้เนาะ
ทุกคำ
ทุกคำเลยค่ะ <laughs> จะเริ่มจากคำไหนดี อืม
พี่ตักใส ยากอันเนี้ยสำหรับฟี
ตักใส่เหรอ
จากสาย
ปีตักใสเสียชีวิตอะไรประมาณเนี้ยสิ้นชีพปีตักใส
พี่ตักใสสิ้นชีพพี่สิ้นชีพพี่ตักใส
อาคันตุกะ
อืม
อาคัน
อาคันตุกะก็
อาคันตุกะ
กาอาคันตุกา
ยากแขก
แค่
พอใส่ในแบบว่าใน sentence ยาวๆอะ
ใน dialogue นั่นแหละ
อาคันตุกะกลายเป็นอะไรไม่รู้ที่เราพูดออกมา
ใช่ เราต้องมานั่งแปลอีกว่าแบบคำราชาศัพท์แปลว่าอะไรใช่มีหลายคำที่ยากค่ะ
ว่าอะไร เรื่องอ่ะเรื่องนี้คุณดูจะได้อะไรอ่ะจริงๆแล้วสำหรับ
หนึ่งเลยคือได้อันนี้แหละซอฟต์พาวเวอร์ของเราที่จะได้เห็นว่าแบบประเทศไทยมีอะไรบ้าง
ใช่ รู้จักไทยแลนด์มากขึ้น
ใช่อยู่ในนี้เลยใช่ค่ะแล้วก็ความน่ารักเนาะของปิ่นกับอนินน่ารักมากค่ะ
อืมรู้สึกว่าเขาเป็นคู่หนึ่งที่ไฟ like ไฟที่จะอยู่ด้วยกัน
อืมเขาต่อสู้กับความรักเยอะมาก
มากๆแม้ว่าจะเจออุปสรรคอะไรเขาก็ต่อสู้
ๆอืม
อย่างในความที่มันเป็นพีเรียดแต่ว่าเราเบกกี้อย่างเงี้ยเราเป็นฝรั่งเราจะทำให้แบบผู้ชมแบบก้าวข้ามตรงนี้ของเราไปได้ยังไงบ้าง
คือจริงๆตอนแรกอะหนูก็พยายามที่จะแบบ เบรกคำให้พูดไทยให้ชัดที่สุดเท่าที่ทำได้แต่ว่าก็ อาจจะยังมีบางคำที่ไม่ได้ชัดขนาดนั้นแต่หนูก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเสน่ห์บางอย่างก็ได้นะจะแบบน่ารักก็ได้ เพราะว่ามันคือตัวละครของอันนี้ที่เรา เอาออกมาค่ะ
ใช่เพราะว่าบ้านเขาเป็นลูกครึ่งหมดเลย
นั่นมัน
หมดเลย
ก็คือตรงแล้วตรงแล้วใช่ไหม
แน่เห็นไหมล่ะ
อย่างนี้แสดงว่าคือแบบว่าแฟนๆน่าจะต้องมาหลงรักตัวละครทั้งสองตัวนี้อีกแน่นอน
อยากให้หลงรัก
หลงรักหมดเลยทุกตัวละครน่ารักมาก่ค่ะใช่ทุกตัวละครเขาจะมี
ใช
character ของเขาที่แบบ น่ารักเนาะ
ใช่ใช่ในแบบของตัวเอง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมีชวนแฟนๆมาใส่ชุดกับแบบเราแล้วมาทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้ไหม
challenge กันหน่อยไหม
อ่
ว้
ยก
า
าจะมีหรือเปล่
กันอะไร
จะมีหรือเปล่าจะมีหรือเปล่าหนูไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
า
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แสดงว่า
อ้าวไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
งั้น
ไม่มี อ่ะไม่มีอะไรแล้วฝากได้เลย
งั้นเดี๋ยวอยากให้ฝากไปแบบว่าลองเป็นแบบ character ในตัวละครสักนิดนึงไหมอยากเห็นความน่ารักก่อนสักหน่อยก่อนถึงก็
อ่า
ฝากแบบ character ตัวละครนิดนึง
ฝากแบบคุณปิ่นอะไรเงี้ยเหรอคะ
อ่าฝากแบบคุณเป็น
ใช
<laughs>
่
อ๋อคุณปิ่น
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ
ว้าย
ทำได้ไหม
ปกติก็ <laughs> สวัสดีเพคะยีปิ่นเองนะคะก็ ฝากปิ่นภักดิ์ด้วยนะเพคะ รับชมเร็วๆนี้เพคะ
ว้า นี่จะเป็นยังไงนะจะแบบว่า
อ่ะอันนี้ จะต้องแบบเก่งนิดนึง
เขาจะแบบว่า
เก่งเก่ง
เขาคงแค่แบบว่าไปดูเป็นพักด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไปนะคะ ลุยๆหน่อย
เออ โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตครับ